มาสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาสอนแก้ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะกดแล้วมันไม่ขึ้นเด้งให้เลือกแบบของผมนะ มันไปขึ้นที่อื่นหรือว่าขึ้นที่ไหนก็ไม่รู้นะ บวกตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นตามนี้นะครับนะ โอเค ขั้นตอนแรกให้เราทำการลบก่อนนะครับ ลบให้หมดนะครับผมตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่ม Windows เพื่อเด้งไปที่หน้าจอหลักของเราก่อน เสร็จแล้วไปเปิดโฟลเดอร์หรือว่า This PC ค้างไว้นะครับผม นะ จากนั้นครับให้คุณคลิกตรงไอช่องข้างบนนี้ แล้วพิมพ์คำว่า %localappdata% นะครับผม แล้วกด Enter นะครับ เข้าไปที่ FiveM นะครับ มันอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ ถ้าใครลงถูกต้องนะครับผม เข้าไปที่ตัวหนอนครับ นะ จากนั้นเนี่ยเข้าไปที่ plugin ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกตรงไอช่องตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วกด Copy นะครับผม นะ แล้วให้เราไปเพิ่มกดเพิ่มตรงนี้ สมมุติว่ามันไปอยู่ใน อันไหนก็ไม่รู้สมมุติว่ามันไปอยู่ในไหนก็ไม่รู้สมมุติว่ามันโผล่มาตรงนี้นะครับ แล้วเราทำการลบหมดเลยนะครับ อันนี้คือสมมุติว่ามันไม่ได้โผล่มาแบบเมื่อกี้นะ ให้เราทำการลบครับ เสร็จแล้วก็ กด Ctrl V นะครับ เพื่อเป็นการวาง นะครับผม Ctrl V สำหรับ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นคอมมือใหม่ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ท่านผู้ชม on นี่นะครับนะ Ctrl แล้วก็ V กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด V เพื่อทำการวางนะครับ พอวางเสร็จก็ทำตามคลิปเลยนะครับ เอฟเฟกนี้ก็คือเลือกที่shader นะครับผม แล้วก็ texture มันก็จะขึ้นเหมือนเดิม ก็เข้าไปที่ อันนี้แล้วก็เลือกที่ textures นะครับผมนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กด reload ก็เรียบร้อยนะครับนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ใครไม่ได้ยังไงก็ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับนะ ก็ขอบคุณครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ